สวัสดีครับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมานะครับพูดถึงนะครับ สลับการนะครับฝึกนักเตะนะครับให้ได้นะครับ ค่า exp นะครับเต็มนะครับสามสิบเร็วๆนะครับก็จะเป็นการ training ให้เต็มเร็วๆนะครับก็จะมีนะครับ หลากหลายแบบนะครับเนี่ยในการทำนะครับแต่ก็ ในสลับมือใหม่ก็ผมมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับวิธีนะครับในการทำให้นะครับ training เอานะครับตัวค่า exp ได้ดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดนะครับในกรณีที่เราพอมีงบประมาณนิดหน่อยนะครับก็ถือว่านะครับมานะครับ บอกอีกขั้นหนึ่งนะครับเวลาเรา จะทำนะครับเราจะเอาตัวแบบไหนดีนะครับ เราจะซื้อตัวแบบไหนมานะครับเพื่อเอามาทำนะครับ ตัวพวกตามๆแบบนี้นะครับมันมันก็ถือว่านะครับถ้าเอามามันก็คุ้มค่านะครับแต่ว่า หาซื้อลำบากนะครับอันนี้นะครับมีเงินแต่ก็บางทีก็ซื้อไม่ได้นะครับตัวพวกนี้นะครับ บวกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบพวกตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้นะครับคือมันหายากนะครับ มันเอามาลำบากนะครับก็มันจะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับในการเอามานะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับการเอานะครับตัวนะครับที่บวกระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนะครับระดับนะครับเอาอยู่ประมาณนะครับเก้าสิบขึ้นไปนะครับ ระดับเก้าสิบเอ็ดนะครับนี่แปดสิบเก้านะครับมันจะมีอยู่สามร้อยนะครับถ้าระดับนะครับ เก้าสิบเก้าเอ็ดนะครับมันจะมีอยู่นะครับห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยมันน้อยไปนะครับคือนะครับตัวมาเซโลโนก็มีห้าร้อยนะครับค่า exp นะครับ ถ้าเราต้องการเยอะกว่านั้นนะครับผม เปรียบเทียบนะครับอันนี้มีตัวนะครับโรดี้นะครับตัวนี้นะครับ คือค่ามันอยู่ พันห้าร้อย นะครับเพราะว่านะครับมันจะมีค่าต่างมากนะครับเป็นเม็ดเขียวนะครับ เม็ดเขียวก็คือนะครับการเอาตัวนะครับเก้าเอ็ดนะครับผมเอานะครับเป็น โรดี้เก้าเอ็ดบวกเก้าเอ็ดนะครับเอาไป training กันก่อนนะครับเอาไปเพิ่ม rank นะครับว่าง่ายนะครับ เพิ่ม rank นะครับตีให้กลายเป็นเม็ดเขียวนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มาเซราโนนะครับ คือการหาตัวชนิดเดียวกันนะครับมาทำนะครับก็คือนะครับมันเพิ่มมาเยอะมากนะครับ จากปกตินะครับจะเอาโรดี้นะครับสองตัวมาบวกนะครับก็จะได้ หนึ่งพัน นะครับถ้าเอาโรดี้บวกโรดี้ก่อนนะครับแล้วก็ จะเป็นสองตัวนะครับสองตัวก็งบนะครับตัวหนึ่งประมาณอยู่สามล้านห้านะครับ สามล้านห้าเป็นเจ็ดล้านนะครับเจ็ดล้านก็นี่นะครับได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าปกตินะครับจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าต้องการนะครับซื้อตัวปกติมานะครับ คือต้องซื้อสามตัวนะครับก็อยู่ประมาณสิบล้านห้าแสนนะครับมันเยอะไปนะครับก็คือนะครับมัน สามารถนะครับเอาเทคนิคนี้นะครับมาอัพได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หาหาง่ายนะมากนะครับ ในตัวประมาณนี้นะครับ ผมหาในตอนนี้นะครับ คือราคามันตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นการ reset ลีกทั้งหมดนะครับ คือมันสามารถหาตัวแบบนี้ได้เยอะนะครับ ถ้านะครับเป็นระดับนะครับ เม็ดเขียวได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นเม็ดสีฟ้านะครับได้ สองพัน นะครับ ต่างกันไหมครับ เม็ดเขียวนะครับ เม็ดเขียวจะถือว่านะครับคุ้มกว่านะครับ เพราะว่านะครับไซโรดี้สองตัวนะครับ ถ้าจะเป็นเม็ดฟ้านะครับก็เพิ่มนะครับเป็นสามตัว สามตัวนะครับโรดี้สามตัวสามตัวมันก็นี่นะครับสามโรดี้ได้สามตัวนะครับ จะเป็นเม็ดฟ้านะครับ แต่ว่าได้ exp สองพัน นะครับ ปกติก็คือนะครับ สองพัน ต้องไซส์สี่ตัวนะครับ ไซส์แบบเดิมสี่ตัว แต่ว่าถ้าเอามารวมกันก่อนนะค่ามันจะได้เยอะกว่านะครับ นี่ครับก็คือนะครับได้ สองพัน นะครับ ถ้าแบบนะครับ ได้ค่า สามพัน นะครับ สามพัน ก็คือนะครับ คือผมเอาแบบการันตีหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือนะครับ มันมีโรดี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะไซส์สีฟ้านะเม็ดฟ้ามันไซส์อยู่สี่ตัวนะครับ ถ้าบวกกับตัวล่างที่เป็นเม็ดสีม่วงนะครับ ต้องตีห้าตัวนะครับ ตีห้าตัวนะครับ ห้าตัวปกตินะครับ มันถือว่านะครับมันมันเกินไปนะครับ ใครมีนะครับห้าตัวห้าตัวมันก็ไปนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ปกตินะครับได้ สองพันห้าร้อย นะครับ มันก็ต้องได้เยอะกว่านั้นนะครับ มันเก้าตัวนะ มันบวกกันนะครับ บวกเข้าไป สองพันห้าร้อย ก็ต้อง สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าได้แค่ สามพัน นะครับ คือนะครับเม็ดฟ้าก็คือมันมันไม่คุ้มค่าแล้วนะครับ คือถ้าจะเอาเม็ดฟ้านะครับ ราคามันก็จะสูงไปนะครับ มันมันก็ไม่คุ้มนะครับ ถ้าไปเอาเม็ดแดงนะเม็ดแดงนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย ก็คือเอามาทำไมนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเม็ดจะเอาตีเม็ดแดงเข้าไปนะครับ นี่มันก็ตีเยอะไปนะครับ ตีเยอะไปแล้วมันไม่ค่อยคุ้มนะครับในจุดนี้นะครับ คือเม็ดเขียวนะครับ มันจะคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าเม็ดเขียวได้นะครับ ได้เม็ดเขียวก็คือมันเริ่มจุดที่คุ้มค่านะครับ มันมันได้ของดีไปหน่อยนะครับ คือมันจุดคุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ถือว่านะครับ ต่ำๆมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไปได้เม็ดแดงนะครับ ก็ไปดูในตลาดได้นะครับ ก็จะให้ดูนะครับในส่วนราคาต่างๆนะครับ ที่นะเอามาใช้งานกันนะครับ เริ่มจากนะครับ นี่ครับตัวนะครับพื้นฐานอยู่นะครับ นี่ครับ ราคานะครับ ราคาก็ประมาณนี้มันไม่ต่างกันครับสามล้านสี่ สามล้านห้าปกติตีเม็ดเขียวไปนะครับ มัน หมดเงินไปอยู่ประมาณหก เจ็ดล้านนะครับว่าง่ายนะครับหมดเงินหมดเงินเจ็ดล้านนะครับ แต่ว่านี่นะครับราคาขายนะครับสามล้านสี่นะครับ สามล้านสี่นะครับใครมันจะไปเอานะครับนี่ครับ ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้ามาเลือกซื้อนะครับ ถ้าเลือกซื้อได้นะครับ แบบที่อ่ากรณีที่เราหาซื้อได้นะครับนี่ครับ เม็ดสีฟ้านะครับได้ สามพัน นะครับ สามพัน แต้มนะครับ สามพัน แต้ม สามพัน คะแนนมันได้ขนาดนี้นะครับ จากเขียวเป็นนี่นะครับ ราคาต่างกันนะครับ นิดเดียวเองนะครับ หลักแสนนะครับ ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าถ้าใครขายนะราคาแบบนี้นะครับ คือนะครับซื้อมามันก็คุ้มอยู่นะครับนี่ครับ ถ้าเวลานี้นะครับมันเม็ดม่วงนะครับ ม่วงมันจะ ราคาขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ได้ สี่พัน นะครับ สี่พัน ก็ถ้าซื้อได้นะ มัน ห้าพัน นะครับ ห้าพันสามร้อย นะครับ ราคานี้นะครับ ถ้ามีนะครับซื้อนะมันก็ยังดีนะครับ มันขึ้นมันได้นะมันค่าเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่ม หนึ่งหมื่นเป็นสิบล้านนะครับ ราคามันสิบล้านนะครับสิบล้านก็คือมันทบทบจำนวนนะครับ แต่ได้แค่ ห้าพัน นะครับ คือมันจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับ ก็สองเม็ดนี้นะครับ เม็ดเขียวเม็ดฟ้านะครับ หาซื้อกันได้นะครับ ในตลาดนะครับ คือถ้าใครนะครับได้ไปนะครับ แล้ววิธีนะครับอยากหาเงินนะครับ ก็ อ่าพูดง่ายๆนะครับ ผมหาเงินแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี่นะครับ สี่พัน นะครับ สี่พัน มันจะได้ตัวที่ขายได้นะครับ ถ้าได้นะครับ เก้าแปดเก้าเก้า หรือว่าระดับหนึ่งร้อยนะครับ มันจะได้อยู่ประมาณนะครับ สิบห้า สิบห้า ยี่สิบ นะครับ บางทีก็ได้ สี่สิบ ห้าสิบ ล้านนะครับ บางทีเราก็หามาจากตรงนี้นะครับ เราก็อ้อเอามา อัพจำนวนนะครับ ก็ถือว่านะครับอัพ training ให้ตัวนะครับ ถ้า train ไปเยอะๆเท่าไหร่นะครับ มันก็ยิ่งดีนะครับ ค่า stat มันจะได้สูงนะครับ แล้วนะครับ ถ้านะครับ อยากจะได้ตัวแบบนี้มัน มันหมดเงินเยอะไปนะครับ หมดเงินนะครับ หมดไป สี่ห้า ล้านก็ถือว่านะครับ ถ้าได้มันก็จะคุ้มนะครับ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ขอ ขอเป็นนะครับ เม็ดเขียวนะครับ ตีเม็ดเขียวก่อนนะครับ แล้วก็ไปบวกนะครับ มันเหมือน มันเหมือนนะครับ เหมือนมีสามตัวนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เท่าสามนะครับ มันไม่เท่าสองนะครับ ก็คือมันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะดีนะครับ ก็ ถือว่านะครับมันคุ้มค่านะครับ ก็มาในระดับนะครับ สูงกว่านี้หน่อยนะครับ เป็น ใครอยากได้นะครับ มีงบนิดๆนะครับ งบนิดงบหน่อยนะครับ คือนะครับตัวนะครับที่ นับจากลูกากูนะครับ ลูกากูเก้าหกนะครับ นี่ครับ มีค่า หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ เก้าหกนะ มีค่า หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะมี สามพัน นะครับ มันต่างกันนะครับ เม็ดเขียวมี สามพัน นะครับ คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้มันมีพันห้านะครับแต่ว่านะครับเพิ่มระดับมันก็มีอยู่ประมาณนี้แต่ว่าใช้งบเยอะขึ้นนะครับ สามพัน นะครับปกติ สามพัน นะครับ สามพัน ตัวนี้นะครับราคามันอยู่ประมาณนะครับสิบห้าล้านนะครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก ล้านนะครับ สามพัน นะครับ คือถ้าเทียบกับตัวนี้พวกตัวแบบนี้นะครับ ตัวเขียวนะครับเขียวเราซื้อมานะครับ อ่า เจ็ดล้านนะครับว่าง่ายๆนะครับมัน อยู่ถ้าถ้าแบบเอามาผสมกันนะครับสองตัวนะครับมันก็จะเจ็ดล้านแต่ว่าถ้า เราซื้อได้นะครับซื้อตัวสีเขียวในตลาดได้เลยนะครับ แบบเราไปซื้อนะครับเม็ดเขียวเม็ดฟ้านะครับในตลาดนะครับ ก็จะได้แค่ สี่ล้านห้าล้านนะครับ ประมาณอยู่สี่ล้านนะครับเม็ดเขียวเม็ดฟ้านะครับราคาประมาณสี่ล้าน แต่ถ้าเราซื้อนะครับ เราซื้อตรงนี้นะครับคือ มันต่างกันมากนะครับถ้าเราซื้อในระดับนี้เราก็จะได้ของมันจะดีต่างกันเลยนะครับ คือตรงนี้นะครับอ่าโรดี้นะครับถ้าใครซื้อได้นะครับก็จะอยู่ประมาณนะครับสามล้านแปดสี่ล้านนะครับ ราคาสี่ล้านนะครับสองตัวนะครับสองตัวนะครับสองตัวก็ประมาณอยู่แปดล้านนะครับ แปดล้านแปดล้านมาได้นะครับ สามพัน แล้วนะครับนี่มันได้ สามพัน นะครับเทียบเท่ากับเก้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก ล้านนะครับมันต่างกันมากนะครับถ้า สำหรับนะครับใครที่อยากจะลงนะครับ ถ้าไม่ลงนะครับก็เอาไปนะครับซื้อ ซื้อยังไงนะครับซื้อสองตัวมันก็ยังคุ้มกว่านะครับมันซื้อมาสี่ตัวนะครับสี่ตัวก็ประมาณอยู่สิบสี่ล้านนะครับ บางทีก็ราคาไม่ถึงนะครับก็แต่ว่านะครับมันเทียบเท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปดูอีกขั้นนะครับที่มันสามารถหามาได้นะครับ อ่าผมหามาได้นะครับต่อให้เป็นนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปดยังไงมันก็พันหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่ตัว training นะครับ ถ้าตัวนะครับตีบวกแรงมานะครับตีบวกเม็ดมามันก็จะสูงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแล้วครับ เป็นเม็ดสีฟ้านะครับบวกมาเยอะนะครับก็ได้ สี่พัน นะครับมัน ถือว่านะครับเริ่มเริ่มไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้นะครับเริ่มมันไม่คุ้มนะครับมันได้น้อยไปนะครับ คือใครนะครับไปตีนะครับได้ สี่พัน นะครับบวกมานะครับแต่ว่าถ้าราคามัน ไม่ต่างกันนะครับก็ถือว่านะครับตีเอาประมาณนะครับเม็ดเขียวเม็ดฟ้าได้นะครับนี่ก็ถ้าเป็นล่างไปสูงๆกันนี้มันเริ่มไม่ ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นแบบ เก้าเก้านะครับเม็ดนี้ครับเม็ดม่วงนะครับม่วงก็ได้ หกพัน แล้วครับ เม็ดม่วงมันได้อยู่ประมาณ หกพัน แล้วครับนี่ครับ คือระดับม่วงนะครับมันได้แค่ระดับ หกพัน แล้วครับ นี่ครับอันนี้ลูกากูม่วงนะครับลูกากูก็ได้ หกพัน นะครับมันได้แค่นี้นะครับก็คือนะครับ ถ้าใครจะเล่นนะครับเล่นประมาณอยู่เก้าหกไปนะครับ เก้าหกไปมันจะได้ของดีนะครับก็คือนะครับ ตัวตัวระดับบวกนะครับประมาณอยู่เก้าหกนะครับ ใครเอานะครับในระดับนี้นะครับ มันก็จะได้ของแบบประมาณนี้นะครับนี่ครับ ใครตีเม็ดฟ้านะครับเดี๋ยวดูนะครับ อ่าไม่ได้ขายจริงนะครับ นี่ไข่นะครับมันจะขายสิบสี่ล้านนะครับสิบสี่ล้านนะครับนี่กับตัวนะครับ ตัวนี้นะมันได้สาม สามพันเลยนะครับ สามพันนะครับแต่ว่านะครับแค่สิบสี่ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีขายกันนะครับแต่เขาขายกันสิบสี่ล้านก็กว่าสิบห้าล้านนะครับ ถ้าเม็ดนี้มันได้นะครับขายเอาเม็ดนี้นะครับมา training มันได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงการนะครับเอาค่า exp มา train อย่างเดียวเลยนะครับคือ มันต่างกันนะครับ นี่ครับ เม็ดม่วงนะครับใครได้มานะครับ ยังไม่ขายนะครับก็ดูนะครับนี่ครับ ขายก็สิบห้าล้านสิบห้าล้านเม็ดม่วงนะครับนี่มันระดับนะครับ สามพัน สี่พันเนี่ยนี่ระดับห้าพัน ห้าระดับห้าพันคะแนนนะครับ ห้าพัน แต่ราคานะครับแทบจะไม่ต่างกันนะครับราคาแทบจะเหมือนเดิมนะครับ คือถึงจุดนี้นะครับมันจะจะสูงอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือนะครับราคาราคานี้มัน มันเป็นราคาที่เอาซื้อมา trading ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ระดับนี้นะครับ มันก็สูงนะครับแต่ว่า ค่า trading มันเท่ากันนะครับตีเม็ดม่วงนะครับมันเท่ากันเลยนะครับคือผมเอาซื้อตัวที่สูงกว่านะครับแต่ก็ ค่า trading มันสูงเท่ากันนะครับอันนี้ก็ ตัวระดับนี้นะครับแต่ก็นี่นะครับได้ได้ค่านะครับ หกพัน เท่ากันนะครับสีม่วงเท่ากันนะครับมันตี ตีระดับเกินเก้าสิบหกนะครับต่อให้พื้นฐานนะครับเป็นเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดตัวลูกากูเป็น เก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนะครับมันตีไปหนึ่งร้อยนะครับตี trading บวกสามไปนะครับแต่ว่านะครับ ราคามันก็ ไม่ได้ส่งผลมากนะครับแต่ว่านี่นะครับมันได้แค่นี้นะครับคือ มัน ได้ต่ำนะครับประสิทธิภาพคือไม่ได้นะครับก็คือ ถ้าเราเอาอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าได้ราคาประมาณนี้ก็คือนะครับมันคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเป็นพวกซอลอสพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับก็คือนะครับราคานะครับผมซื้อมาทุกลากนะครับเพื่อเอามารีวิวเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เอามาแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ก็คือนะครับนี่ครับ สิบเจ็ดนะครับตรงนี้นะครับเป็นพวกสิบแปดนะครับใครขายนะครับ ใครขายตรงนี้นะครับก็รับได้เลยนี่เดี๋ยวมีคนมารอดักนะครับ ก็ถ้าเอาได้นะครับซื้อซื้อตัวนะครับประมาณนะครับเก้าสิบหกขึ้นขึ้นแล้วครับ อยู่ประมาณนี้ก็คือเราได้ค่า อี พี เยอะมากนะครับถ้ามีงบนะครับนี่ครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับก็เล่นแบบโรดี้แบบนี้นะครับที่ผมเอาไปตีบวกกันนะครับเล่นทำนะครับถ้า ถ้าซื้อแบบนี้ได้เลยนะครับใครขายมานะครับรอดักได้เลยนะครับรอเก็บนะครับ ถ้าเก็บตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมันคุ้มค่ามากนะครับ ไม่ต้องเก็บเม็ดแดงก็ได้นะครับ เม็ดแดงมันสูงไปนะครับ ผมอยากได้นะครับ เม็ดม่วงนะครับ นี่นะครับ เม็ดม่วงนะครับ ผมจะไปรอดักเลยนะครับ ใครใครมีปล่อยมาได้เลยนะครับ ผมรอดักเอาเลย ผมมีงบนะครับ เดี๋ยวผมขายตัวอื่นไปนะครับ เอางบมานะครับ ดักได้เลยนะครับ นี้ก็พวกขายนะครับ พวกสี่พันนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับยังขายไม่ออกนะครับ เพราะว่าวันรีรีวันแรกนะครับ เขามีเพชรเยอะนะครับ มันเปิดกันเยอะนะครับ มันได้เยอะนะครับ คือนะครับ ถ้าใครอยากได้ของนะครับ ก็อันนี้ก็จะอยู่นะครับ แลกกลางๆนะครับ ประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับ จะได้ของเยอะนะครับ แต่ว่าต้องมีงบนิดๆหน่อยๆนะครับ คือเราถ้าต้องการเรา training แล้วเราได้ตัวที่เราต้องการแล้วนะครับ เรา train เราต้องการให้ทีมแข็งขึ้นนะครับ เราก็มาใช้เป็นสูตรนี้ได้นะครับ ถ้าใครนะครับอยากได้งบที่ถือว่านะครับไม่ได้เยอะเราก็เอาประมาณนี้ได้นะครับ แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ สิบยี่สิบล้านเราก็ได้ตัวนะครับ เพราะว่าการ training นะครับมันมัน train ไปนะครับ ฝึกไปมันก็เพิ่มศักยภาพนี่นะครับ มันไม่ได้เยอะนะครับ เลเวลสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สิบเจ็ด หารสิบแปด ก็ ห้าพันสองร้อย มีเล็กๆน้อยๆมันก็เพิ่มไปนะครับ มันเพิ่มระดับไปนะครับ ถ้าฝึกตัวเยอะๆมันก็นี่นะครับหมื่นระดับหมื่นปลายนะครับหมื่นปลายเราก็เก็บสองสามตัวเราก็ได้นะครับ อันนี้นะครับมันก็ทำให้เรานะครับได้ตัวที่เราต้องการเราค่าที่บวกไปนะครับมันสูงนะครับ ใครนะครับที่ทำไปนะครับมันนี่นะครับหมื่นหกนะครับหมื่นหกก็ใครอยากเพิ่มนะครับ มันก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ผมก็อ่ะไปเลยนะครับ โดนอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเอาแล้วนะครับนี่ครับ เพิ่มได้นะครับ ค่า stack มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ใครมีนะครับ ใครอยากอัพตัวนะครับ ต้องใช้วิธีนี้ไปได้นะครับ ต้องประเมินดูนะครับว่าเอาระดับไหนนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ที่มันคุ้มค่าสุดๆนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เม็ดเขียวเม็ดฟ้านะครับ ยังมีความคุ้มค่านะครับ แต่ถ้าระดับเม็ดแดงนะครับ คือราคามันมันสูงเกินเกินไปนะครับ มันต่างกันมากนะครับ เราก็ไม่เอานะครับ ถ้าราคามันใกล้เคียงกันนะครับ เราสามารถเก็บเอาไปได้นะครับ มันดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะ training นะครับ ก็นี่นะครับ วิธีนี้เลยนะครับ ที่ผมเอามาเสนอนะครับ ก็อาจจะเป็นการปั่นป่วนตลาดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ